ปกติเนี่ยคนจะล้นมาถึงด้านนอกเลยนะครับ เราทั้งสองคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ทำช่อง YouTube ไปนานๆนะครับ ให้ช่องเราโตเอาโตเอา ไปเที่ยวรอบๆวัดกัน วัดสวยมาก เราตื่นแต่เช้าครับลงมาตีสี่ตามนัดหมาย แต่คนขับเขาบอกว่ามาถึงตั้งแต่ตีสามสี่สิบห้าแล้วครับ ว่าแล้วเราก็ออกเดินทางกันเลยกับรถสามล้อคันนี้ เหมือน เหมือนใช้แก๊ปเลย ดูสิ เคอร์ฟิวเพิ่งเลิก ผมคิดถึงตอนเราเคอร์ฟิวใหม่ๆนะ
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้ตีสี่ ห้านาที จากที่พักมาถึงวัดมหามัยมุนีครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีครับ ถนนโล่งมาก ใครที่จะมาวัดในตอนเช้านะครับ ผมแนะนำให้จองรถไว้ตั้งแต่คืนก่อนนะครับ ตอนเช้าหารถยากมากๆเลย มาถึงเราก็จะเจอคนมาขายของเยอะมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนเครื่องถวายสักการะครับ พี่คนขับรถเราเขาก็แนะนำว่าซื้อไปได้เลยครับ เผื่อด้านในไม่มีเป็นของถวายของทำบุญก็จะเป็นดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เป็นเซตเลยครับ พอเราซื้อเสร็จเราก็เดินเข้าไปด้านในครับ พี่คนขับน่ารักมากๆเลย มีการขอช่วยเราถือด้วย แล้วก็แนะนำว่าเข้าไปด้านในต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ Take off my shoe อันนี้เป็นเซตใส่บาตร ห้าพันจาร์ด
ได้อะไรบ้าง
ได้เซตใส่บาตรเหมือนอารมณ์แบบ ตามหน้าวัดแถวบ้านเรา แล้วก็มีเซตดอกไม้หนึ่งอัน จริงๆก็อยากช่วยตรงนี้ซื้อแต่ว่าเราโดนตกไปแล้วตรงตรง คุณพี่ทนทงเขาก็บอกว่าซื้อได้ถ้าเกิดเราต้องการจะว่า ก็ทำบุญครับ เริ่มแล้ว ปกติเนี่ยคนจะล้นมาถึงด้านนอกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมาช่วงนี้ พม่าเพิ่งเปิดประเทศ แล้วก็ นักท่องเที่ยวต่างชาติยังน้อยอยู่ เราก็จะมีแต่คนพม่าครับ ถ้าดูในคลิปเมื่อก่อนก็คือล้นมาถึงนี้เลย
จริงเหรอ
จริง เนี่ยเริ่มแล้วมีการถ่ายทอดสด มีไลฟ์ถ่ายทอดสดด้วยล้างหน้าพระ
ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมาก็คือดูตรงนี้ไงพวกแถวหลังไงบัตร สองพัน นะ
อ๋อไลฟ์อ๋ออันนี้คือจอไลฟ์
ใช่ครับนี่กำลังเริ่มเลยครับ เราก็เดินเข้ามาจนถึงด้านในครับวันนี้โชคดีมากเลยครับได้ตั๋วบัตร ห้าพัน ครับได้นั่งแถวหน้าสุดกันไปเลย เขาไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปผู้หญิงรอด้านนอกผู้ชายเข้าไป เดี๋ยวผมเข้าไปด้านในก่อน
ตรงในรั้วน่ะเหรอ
ใช่ผู้หญิงรอตรงนี้ หลังจากที่ผมเข้ามาด้านหน้าครับก็นำของเครื่องสักการะบูชาที่ซื้อมานำมาวางถวายแล้วก็เข้าไปร่วมพิธีครับโดยพิธีจะเริ่มได้ก็ต่อเมื่อเจ้าอาวาสมาถึงเท่านั้นครับ เริ่มจากวงมโหรีขับกล่อมครับจากนั้นคลุมผ้าพระวรกายเจ้าอาวาสก็จะล้างหน้าพระด้วยน้ำอบน้ำหอมผสมทานาคาอย่างดีฉีดพรมให้ทั่วหน้าเลยครับและมีการแปรงริมฝีปากครับพร้อมกับใช้แปรงทองแปรงฟันของพระพุทธรูปเสมือนหนึ่งแปรงฟันถวายพระพุทธเจ้าเลยครับจากนั้นก็จะนำฟองน้ำมาเช็ดปากเช็ดฟันเช็ดถูหน้าครับก่อนที่จะใช้ผ้าแห้งมาเช็ดจนแห้งสนิททั้งพระพักตร์ของพระมหามายมุนีเลยครับ หลังจากนั้นก็จะนำผ้าคลุมออกครับโดยผ้าคลุมประกอบพิธีนี้เมื่อเสร็จแล้วผู้ร่วมพิธีหรือผู้มีจิตศรัทธาก็สามารถนำกลับไปบูชาต่อที่บ้านได้อีกด้วยครับ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใช้พัดทองโบกถวายเสมือนหนึ่งได้อุปถากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ยังทรงพระชนชีพอยู่หลังจากทำพิธีล้างพระพักตร์เสร็จแล้วก็จะนำภัตตาหารผลไม้เปลี่ยนดอกไม้เก่าออกไปนำดอกไม้ใหม่มาถวายก็เป็นอันเสร็จพิธีและกระทำเช่นนี้ในทุกๆเช้าจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าเหตุใดพระมหามายมุนีจึงเป็นพระพุทธรูปที่มีประกายวาววับอย่างที่สุด นอกจากนี้ครับด้านหลังสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมพิธีก็สามารถนำขวดเปล่าครับมารอรับน้ำจากการประกอบพิธีล้างพระพักตร์พระมหามายมุนีกลับไปบูชาหรือดื่มกินตามจิตศรัทธาได้อีกด้วยครับ ก็ตอนนี้พิธีล้างหน้าพระเสร็จแล้วครับเดี๋ยวรอไป รอปิดทอง
อ๋อพี่ทอมเหรอ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับพิธีล้างหน้าพระพุทธรูปมหามุนีแห่งวัดมหามุนีที่มัณฑะเลย์นะครับซึ่งตามความเชื่อของชาวพม่าที่นี่นะเขาเชื่อว่า พระพุทธรูปองค์นี้ครับเป็นพระพุทธรูปที่ได้รับพระราชทานลมหายใจมาจากพระพุทธเจ้า เดี๋ยวผมเล่าประวัติความเป็นมาแป๊บหนึ่งได้ไหม ประวัติความเป็นมาครับ พระพุทธรูปปางมารวิชัยรูปนี้ที่วัดมหามุนีสร้างขึ้นโดยพระสุริยะจันทระกษัตริย์ที่รัฐแคว้นยะไข่ และคนที่ไปตียะไข่แล้วอัญเชิญมาที่มัณฑะเลย์คือใครครับ พระเจ้าประดุงคนดีคนเดิมอีกแล้วครับ พระเจ้าประดุงเชิญมาพอไปตีรัฐยะไข่เสร็จแล้ว ก็เชิญมาไว้ที่อมรปุระ แล้วพออมรย้ายเมืองหลวงจากอมรปุระก็ย้ายมาที่มัณฑะเลย์ ก็เลยมาไว้ที่นี่ ซึ่งพิธีล้างหน้าพระเนี่ยเกิดขึ้นในทุกๆเช้า ทุกๆตีสี่เพราะทุกชาวพม่าเนี่ยเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่ได้รับพระราชทานลมหายใจ มีลมหายใจจากพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นก็ต้องล้างหน้าแปรงฟันเช็ดหน้าเหมือนคนทั่วไป ก็เลยทำกันแบบนี้ทุกๆเช้าเหมือนเราทุกๆคนทำกันติดต่อกันมาทุกตีสี่แล้วหลวงพ่อที่เป็นคนล้างเนี่ยครับต้องเป็นพระที่เคร่งศาสนามากๆ เพราะว่าต้องบวชตั้งแต่เด็ก และพระหลวงพ่อคนที่ล้างหน้าพระเนี่ยก็คือไม่สามารถเดินทางไปไหนต่างจังหวัดได้ ไปต่างประเทศก็ไม่ได้ ทุกเช้าต้องมาล้างหน้าพระ แล้วตอนเย็นก็ต้องมาปิดประตู ซึ่งเดี๋ยวหกโมงเช้าเนี่ยเขาจะเปิดประตูให้เราเนี่ยได้ขึ้นไปปิดทอง แล้วก็ไปกราบไหว้ด้านบนที่พระพุทธรูปครับ ซึ่งผู้หญิงไปไม่ได้ครับ ผู้หญิงรอด้านนอกได้เฉพาะผู้ชาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านสุภาพสตรีท่านใดมาก็ฝากผู้ชายขึ้นไปได้ครับ ส่วนการไหว้พระทำบุญสามารถทำได้ตลอดที่นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบวัดรอหกโมงเช้าแล้วเดี๋ยวขึ้นไปปิดทองกันครับครับก็ตอนหกโมงเช้าเนี่ยประตูจะเปิดให้เราสามารถไปขึ้นไปปิดทองพระมหามุนีได้ เราก็มาซื้อทองคำเปลว ห้าพัน จัด ที่สุดโอเค เดี๋ยวเราไปปิดทองกันครับ ปิดกระเป๋าก่อนครับก่อน ผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงจะขึ้นไปปิดทองไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากผู้ชายขึ้นไปนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับ คนหลังกล้อง ไม่เป็นไรนะครับ คุณแฟนครับ โอเคครับ ขอให้เราทั้งสองคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ทำช่อง YouTube ไปนานๆนะครับ ให้ช่องเราโตเอาโตเอา เหมือนพระมหามุนีที่อยู่คงกระพันมาจนถึงทุกวันนี้ครับในแต่ละวันครับก็จะมีชาวเมียนมาและพุทธศาสนิกชนเข้ามาสักการะบูชากันเป็นจำนวนมากตั้งแต่เช้าจรดค่ำเลยครับ เมื่อไหว้พระแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะปิดทองที่องค์พระ จึงทำให้มีทองคำเปลวปิดทับทั่วองค์พระเป็นชั้นๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนหนาขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งหากเอานิ้วกดลงไปก็จะรับรู้ได้ถึงความอ่อนนิ่มของทองคำเปลว จึงเรียกพระมหามุนีว่าพระพุทธรูปเนื้อนิ่มครับ คือวัดมหามุนีเนี่ยสวยมากเลยนะครับ เปิดตั้งแต่ตีสี่ท่านใดที่มาเนี่ยผมแนะนำถ้าจะมาให้ทันพิธีนะครับ ออกจากโรงแรมอย่างน้อยคือตีสามสี่สิบห้า เพราะถ้าเกิดมาหลังจากนี้ก็จะไม่ทันพิธีเริ่มตีสี่ เดี๋ยว ไปเที่ยวรอบๆวัดกัน วัดสวยมาก วัดแห่งนี้ครับมีวิหารพระมหามัยมุนีเป็นประธานของวัด ตัวอาคารมีลักษณะผสมผสานระหว่างศิลปะพม่าและศิลปะตะวันตก เนื่องจากอาคารหลังปัจจุบันเป็นอาคารที่สร้างขึ้นใหม่ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ออกแบบโดยเฮนรี่ ฮอยฟ็อกซ์ สถาปนิกชาวอังกฤษ และคนนี้ครับคือต้นกำเนิด ทุก story แทบจะเกือบจะทุก story ในพม่าที่เราไปเที่ยวกันมา พระเจ้าประดุงครับ ผู้ที่เชิญพระมหามุนีมาจากรัฐยาไข่
อืม
อันนี้ก็เป็นระฆัง ไม่ใช่สิ ฆ้องเป็นฆ้องอันใหญ่
อืม
เขาไม่ให้ตีครับแต่เขาให้จับ มีความเชื่อว่าถ้าลูบแล้วจะ success health and wealth สำเร็จสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มั่งคั่ง
ก็จะมีคำมีคำ
มีคำเป็นภาษาพม่า success
อื
health
ม
success
อืม
this and this โอเค success health wealth สำหรับด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์พระมหามุนีครับ จะรวบรวมประวัติแล้วก็เก็บของมีค่าต่างๆ ทางโบราณวัตถุและโบราณคดีอยู่ด้านในครับ ซึ่งจะเปิดให้เข้าชมได้ตอน แปดโมง ตอนนี้ หกโมงสิบห้า ครับ ไม่เป็นไรครับ เราไม่เข้าครับ เพราะเรามาตั้งแต่ตีสี่ ตอนนี้ร้านก็เพิ่งเปิดนะครับ ตอนเรามาเมื่อกี้นี่คือยังแบบโล่งเลย พอเรากลับเท่านั้นแหละ ของขายเต็มเลย ก็คือร้านเปิดหกโมงนั่นเอง ใครที่ต้องการช้อปปิ้งครับ ก็บริเวณทางออกหน้าวัดก็มีร้านขายของที่ระลึกเต็มไปหมดเลยนะครับ สามารถช้อปปิ้งเลือกซื้อกันได้ครับ แต่ผมเลือกที่จะออกมานอกวัดครับ นี่ครับมาร่วมให้อาหารปลาทำบุญกันครับ ให้อาหารปลาครับ
เท่าไหร่
ชุดละห้าร้อยจัด สองชุดหนึ่งพัน ท่านใดที่มาวัดตอนเช้าไม่รู้ไปไหนครับ ก็มาร่วมให้อาหารปลาทำบุญที่หน้าวัดได้นะครับ ปลาที่นี่เข้าใจภาษาไทยด้วยครับ พูดอะไรมันก็ฟังครับ นี่ครับ ผมเรียกให้มากินก็มากันเต็มไปหมดเลย บริเวณโดยรอบวัดมหามุนีนะครับก็เป็นสวนสามารถ ให้ทานให้อาหารปลาหรือว่าเดินเล่น เที่ยวชมได้นะครับเปิดแปดโมง แต่จริงๆถ้ามาล้างหน้าพระเนี่ย ตีสี่ครึ่ง ตีสี่ประตูเปิดมาได้เลย โอเค go back ก็ขึ้นรถกลับ ไปที่พักโรงแรมครับไปเก็บกระเป๋าก่อนที่จะรับประทานอาหารแล้วออกเดินทางกันต่อสำหรับค่าทริปวันนี้ครับผมเหมาเป็น private ตุกๆ สองหมื่นห้าพัน จัดจากโรงแรมก็คือเขาจะอยู่กับเราตลอดเฝ้าเราเลยแนะนำให้จองนะเพราะตอนเช้าเนี่ยถ้าจะโบกอ่ะหายากมากตอนตีสี่
แก๊ปก็ไม่มี
แก๊ปก็ไม่มีเราให้เขามารอก็เข้าใจว่าเขาต้องมารอเกาะเราก่อนเรานัดเขาตีสี่ตีสามสี่ห้าเขาถึงแล้วแล้วเขาก็อยู่กับเราตลอดนี่ใช้เวลาไปประมาณสี่ห้าหก สามชั่วโมงครับสำหรับทริปนี้ สองหมื่นห้าพัน จัดโอเค สาธุเก้าเก้า ผมออกจากวัดเพื่อที่จะเดินทางกลับที่พักของเราครับระหว่างทางก็ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวมัณฑะเลย์ในช่วงเช้าครับที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้าเป็นภาพที่หาได้ยากจริงๆครับมาถึงที่พักก็ดำเนินการชำระเงินครับแล้วก็บอกลาไกด์ของเราในวันนี้ เจซูตินไป ตินไป บายบาย เรียบร้อยครับภารกิจ ร่วมพิธีล้างหน้าพระมหามุนีที่วัดมหามุนี เดี๋ยวเราไปเก็บของเช็คอินแล้วไปทานอาหารเช้ากันครับอ่ะเช็คเอาท์
เช็คอินอะไรล่ะ <laughs> จะเช็คอินตลอดเลย <laughs>
ขณะนี้เวลาตีห้าสี่สิบห้า ตีผิดครับ เสียงระฆังได้ดังขึ้นนั่นแปลว่า Hymn's Life ได้มาถึงวัดมหามุนีแล้วครับ เราจะตีทุกระฆังไม่ได้ คุณป้าที่อยู่หน้าประตูเขาก็เลยยกเก้าอี้ให้เรานั่ง แล้วเขาก็ไม่มีเก้าอี้นั่ง เหมือนเราทำบาปไงอะ เนี่ยคือแกก็ไม่นั่ง แกลุกให้เรานั่งเพราะแกคิดว่าเราใส่รองเท้าผ้าใบ ผมแนะนำว่าใครที่มาเที่ยวพม่าให้ใส่รองเท้าแตะนะครับเพราะทุกวัดเขาจะให้ถอดรองเท้าแล้วก็ถอดไกลมากด้วย เจซูติมไปเลย ขอบคุณครับ
เจนลองเขาถ่ายอยู่
อ๋อ sorry มาเร็ว มาแล้ว เฮ้ย ปลาที่นี่เข้าใจภาษาไทยด้วย มาเร็ว